สองพัน
นี่ล่ะ
ได้ส่ำใดก็ดี
แม่นเป็นเทวดา
ไปเห็นผู้ใดก็ซื้อเลข
เห็นแม่ทอง
ซื้อตัวใด
กับแม่ป่าซื้อสามหก
ฮะ
ซื้อสามหก
ก็เจ้าซื้อเลขตัวเก่าติแม่
เออเพิ่นถือกเลย
แม่บ่ซื้อนำเพิ่นเหตุผล
บ่ เหตุผลคือออกแล้ว
ออกแล้ว
บ่มัก
ออกแล้วคือสิยัดเยียดเอาก็บ่เอา
แม่ก็เลยบ่ถูก
บ่ซื้อ
โอ้อยู่นำกันสองสามคนถูกหมดบ่ถูกแม่กงผู้เดียวแม่กงว่าเลขออกแล้วเลขตัวเก่า
แม่น แม่นแม่นค่ะ เออ
โอ
บ่ตัวเก่าบ่บ่มักนำเพิ่นเลยเนาะเพิ่นฮอดบอกว่าล่างอย่างเดียวบาง
้ย
อื
หันบางหันมันออกบุญแล้ว
มอืมจ้ะ
เอาเพิ่นเอามาแต่ไสแม่
อันหลานลูกลูกลูกเพิ่นฝันอยู่กรุงเทพ
อ๋อป้าฟันแม่นใช่เหรอ
ป๊า ดคือฝันแม่นแท้งวดนี้ฝันไป
บ่ทันได้ไปหาเพิ่นอยู่
ฟันแม่นก็บอกถ้าเป็นตาปวดบ่
คันเพิ่นเพิ่นได้มาแม่มามาบอก FC แหน่เด้อหนูสิเอาอันนี้มาตั้งกล้อง
ฟันแม่นก็เป็นตาปวดอยู่ดีเลขตัวเก่า
เออ
ป๊า
อืม
ด
ขนาดพญายเมาเขียนให้สามหกนี่นั่งตาเขียวใส่เพิ่นเลย
บอกไปยังเลขตัวเก่า
เออบอกตายังเลขตัวเก่าพู้นแหล้ว
อันเนี้ยอันนี้ก็
เก้าสามหกเนาะออกตรงๆเลยสามหก
อืม
มันออกมาลีสามหกตรงๆ
เพิ่นได้หมดซุคนเพิ่นได้หมดซุคนผู้ละยี่สิบบาทยี่สิบบาท ซุมอยู่กรุงเทพได้ผู้ละห้าสิบห้าสิบ
อืม
โอ้จ้าจ้า
โอ้เพิ่นบ่ซื้อหลายซื้อเป็นสีสัน
เพิ่นบ่ซื้อหลาย
ซื้อพอได้ไปสีสันพอได้
อืมอืม อืม
พอเลขตัวเก่าไปก็บ่คิดว่ามันสิออกแล้วแม่เนาะ
แม่น
อันงวดนี้นั่งพับเพียบเป็นนางกวักนี่ คือได้ยินข่าวว่าฝันดีแม่ฝันจั่งใด
ยังว่าฝันว่าไปเก็บเห็ดได้พะนะ
เก็บอยู่ไสเห็ดนี่
ไปเก็บจักว่าไปเก็บอยู่ไสจั่งใดจั่งใดเห็ดเห็ดออกเป็นจุ่มเป็น
อืมเฮ็ดหยังแม่
เห็ดหน้ามุม
ดีได้อเด้อคัน
อืม
เป็นโง
ได้กินอยู่กิน่เฮ็ดเนี่ย
ฝันดีแท้
เป็นเงาใหญ่หลายๆเลยไหมเป็นเงาเดียวไหมหลายๆ
อืม
เอาจั่งใดจั่งฝันวางซั่นน่ะ
ฟันดีได้พูดถึงนี่ก็เลยฟันเราได้เก็บเฮ็ดได้เฮาได้ของได้หยัง
ได้เขียนเลขไว้บ่แม่ฝันว่าฝันว่าได้
เฮ็ดเฮ็ดอยู่แม่เฮ็ดแม่เฮ็ดเลขอยู่
อืม
แม่เฮ็ดเลขสูตรกลางป่าคือซุงวดนั่นล่ะ
เฮ็ดเลขไว้แล้วแล้วฝันว่าได้เห็ดเอ้ามันบ่เข้าแล้วติเลข
แม่นแม่น แม่น จ้ะ
เฮ็ดเลขไว้มีตัวใดแหน่
งวด งวดว่างหันงวดว่างหันแม่เฮ็ดแม่ได้เจ็ดเก้า
มันจังออกเจ็ดแปดบัดนี้
แม่นเลยหนูเจ็ดเก้าบักคักเลยเลยเจ็ดเก้าคัน
ออกเจ็ดแปด
อืมซื้อเจ็ดเก้าออกเจ็ด
แม่นออกมาสิได้อยู่
ก็แต้มเดียวเนาะ
แปดแปดเจ็ด
นะ อืมบัดนี้ บัดบัดนี้แม่เฮ็ดแล้วก็ได้เป็นหนึ่งหนึ่ง
เอ้าคือสิซื้อง่ายแท้
อืม ซื้อง่ายแท้บนล่างแค่นั้นแหละพี่
เออ
บ่ต้องกลับเลยน่ะ
น้องเอ้ย
เออ แต่ว่ามันก็สิมีหม่องไปอยู่เด้
ซื้อไม่ต้องกลับ
มันสิเป็นเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ด อืม
เลขสามตัว
เจ็ด
จ้า
เลขสามตัวมันสิเป็นเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เออ
แล้วเลขสองตัวมีตัวใดแน่
เลขสองตัวมีหนึ่งหนึ่งกับห้าห้า
ซื้อง่ายได้พี่น้องเลขนี่
เอาเราแล้วมันบ่ได้ตัดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
อันอันนั้นแล้วแต่นาลีสิตัดตัวนั้น
อ๋อ
มันเป็นสิบห้าหาสิบเอ็ดแต่ว่าขันมันต่อมันเป็นหนึ่งหนึ่งกับห้าห้า
อ๋อถ้าเป็นตอง
อืม
เอามันรักเป็นหยังคือขาลูกขาหลานเนาะนี่
อาจารย์
เพิ่นบ่ทันได้ไปหา
อาจารย์ไปยังนอกบัดนี้อ๋อเพิ่นอยากไปนำ
อืม
เพิ่นอยากไปนำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมันแดดร้อนแม่อยากให้ไปนำ
เออ
เดือนเดือนหาลองเบิ่งซั่นล่ะพี่น้องฮ้อน
มันแดด อากาศก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
เลขสามตัวหางเดียวคือเจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
อืมอืมหางเดียวเลย
ถ้าเลขจะมาเบิ่นแม่ว่ามาหนึ่งหนึ่งกับห้าห้า
แม่นแม่นค่ะ มันจะเป็นหนึ่งหนึ่ง
แล้วเลขสามตัวเนี่ยให้หนูตัดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้า
เออ หนึ่งห้าเออ มัน สิมีส่ำนี้
เฮ็ดเลขไว้แล้วฝันว่าได้เห็ดแล้วตีตีจั่งใดบัดนี้ฝันว่าได้เห็ด
เออนี่ล่ะฝันว่าไปเก็บเห็ด จักแม่จักสิตีจั่งใดแต่ว่าแม่มักเลขหนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดนี่เจ็ดอยู่แล้ว
คืออยู่ตำแหน่งตำแหน่งหม้องหนึ่งหนึ่งนี่มันสิเป็น มันสิเป็นเจ็ด อั่นแปดว่าหั้นล่ะ งวดนี้มันสิเป็นหนึ่งหนึ่ง
อืมอืมแม่มักหนึ่งหนึ่ง
แม่มักหนึ่ง
ถ้าฝันว่าได้เก็บเห็ดเอาเอามือ
เออ มันสิเป็นเงาเลยแหม
เอามือหยุบ
เออบ่เอามือยุบเดะมันสิเป็นเงา เลขมันสิส่องอยู่จั่งซี้ อั่นเห็ดน่ะมันสิส่อง
เห็ด อื ม
เห็ดหน้ามุมแหม
คันหนูตีหนูก็ตีเจ็ดห้าแหล้วคันเอามือหยิบเอา
เอ
บ่เอามือหยิบแม่เอาหยังไปส่วนเอาเห็ด
บ่อืม
อืม
มันสิเป็นยุ่มเลยเดะเป็น
เห็ดก็มีเจ็ดล่ะเนาะ
จีจีเออ
เฮ็ดเลขไว้แล้วก็ฝันว่าได้เห็ดอาเลขเข้าแล้วเดะเนาะ
แม่น นี่ล่ะเห็ด แต่ว่าได้ก็สิได้หน่อย
มันมีมันในสูตรมันมีสามตัวแค่คู่เดียวแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
มีเจ็ดหนึ่งห้าเลย
เจ็ดหนึ่งห้าแต่ว่าส่วนตัวแม่มักเลขเบิ้ลบ่
อืม เออ
จั่งบ่ได้ลงทุนหลายแม่นบ่
เออ
อืมมักหนึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้อส่วนตัวนนทิยานนทิยามักเจ็ดห้าพู้นแหล้ว
อืม
เจ็ดหาหนึ่งหาได้สิออกง่ายอยู่
เนาะอุ๊ยหนึ่งห้าคือออกหลายเที่ยแล้วหึ
ว้ายออกแล้วออกอีกตัว
ออกอีก
เวียนหกสามสามหกยังออกอีก
อันออกได้ทุกตัวเลขแต่ว่าเป็นหยังคือชอบออกตัวเก่าหึ
อืม สามตัวท้ายยังมาหกหกหกคุณนะ
แม่นโอ๊ย
จะมองว่า
เบิ้ลตั้งสามตัวพี่น้อง
หกหกหกตัวโอ้ย
เลขแม่กงแม่กงเฮ็ดเลขไว้แล้ว เป็นเลขสูตรเพิ่นจะมีเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าห้านะคะโทนิยาตันให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้านะคะ แม่กงว่าฝันว่าได้เฮ็ดนะคะ ไปเก็บเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นเงา เป็นกลุ่มเนาะคนไทยสิว่าเป็นกลุ่ม
อืมเป็นกลุ่ม เออ เป็นกลุ่ม
นะคะก็บ่รู้ว่าเลขเข้าหรือบ่เข้าฝันดีดีส่วนตัวเพิ่นว่าเพิ่นมักสิบเอ็ดจั่งบ่ได้กลับยากนะ
อืม
มันจริงเลขสิบเอ็ดบ่มาโดนแล้วเดะแม่
อืม แม่น
หลายปีแล้วเลขสิบเอ็ดบ่ทันออก
อืม
ก็ออกได้ทุกตัวเด้อพี่น้อง
ออกได้
สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ยังออกมาแล้วเนาะแม่
อืม
อืม
เว้าเรื่องเก็บเห็ดสิเว้าแม่ใหญ่อันหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเว้าใหม่คือใหม่แต่หลายปีแล้ว
หนึ่งศูนย์
เพิ่นชื่อว่าศรีเพิ่นไปหาซื้อเลข อยู่หน้า ธ.ก.ส. เพิ่นว่ามีสี่เจ็ดหกบ่
อืม
เขาเจ้าเลยว่ามีเพิ่นเอามาใบเดียว เพิ่นว่าเงินมีส่ำนี้เอาใบเดียวถ้ามันมีสองใบเพิ่นเอาใบเดียวถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม เออ
ถูกได้จั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดระโงก
เออ
ได้เห็ดระโงกหลายหลายเพิ่นเลยว่าเห็ดก็เจ็ดโงกก็หกชื่อเพิ่นชื่อว่าศรีเพิ่นเลยตีสี่เจ็ดหก
อืม
อืมคนจะถึงเนาะ
เออ
ซื้อสามตัวถูกหกตัวได้รางวัลที่หนึ่งอันนี้พูดเรื่องจริง
อืม
ได้รางวัลที่หนึ่งเสยเลยหนูก็เลยว่าเห็ดมันต้องเป็นเจ็ดอะนะแต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดระโงกเนาะเห็ดแม่นั้นเป็นเห็ดอันนี้
อืม เออ อืม อั่นเห็ดหน้ามุม มัน
อืม
อืม
เป็นเห็ดหน้ามุมเป็นเงาเป็นเงา
หน้ามุมไอ้น้ำมุมมันจะเป็นเงา
เออ มันส่องสาบลาบอยู่
เพิ่นตีฮอดเจ้าของใส่เนาะ
เออ
โตเพิ่นชื่อว่าศรีเพิ่นก็ว่าสี่
อืมสี่
อืม ยังมานำสีว่า
เฮ็ดก็คือเจ็ด
เจ็ดเนาะ
เห็ดละโงกโงกก็คือหกพะนะสี่เจ็ดหกมีไหมพะนะไปหาอยู่ธกสเขาจะว่ามีอยู่แม่เอาจักใบเอาใบเดียว
โอ้ อืม เออ อืม
ถือกแล้ววันที่หนึ่งเสยพี่น้องดวงคน
หกล้าน
ดวงคนเนาะคันที่ซื้อสิถือเอ่อมีพ่อหนึ่งที่เขาเจะออกข่าว
อืม
อุ้มร้านน้อยไปให้หยิบลอตเตอรี่ร้านน้อยแค่ขวบก็หยิบให้ใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลย
เออ
โอ้ยยามใดเฮาสิถือคือเพิ่นเนาะแม่เนาะ
หมานๆโชคๆหมานๆเนาะเนาะปานใดเราจั่งสิถูกจั่งซั้น
ดวง ดวงดีให้
อืม
ดวงบางคนก็สะสมมาแต่ชาติที่แล้ว
คือบางคนก็อยากให้ร้านหยิบให้
แม่นๆแม่น
หยิบให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นน่ะนะ เต็มใจเนาะ
อืม
ถืออีหลีเลย
ป๊าดเพิ่นหมานหมานเลยเนาะ
บ่เว้าเรื่องแม่ยายศรีนี่นะเนาะตีเลขถูกสามสามโตวท้ายรางวัลที่หนึ่งอะ
ได้หกตัวได้หก
บัดนี้จะไม่ซื้อถูกหกโตวแม่ป้าดดวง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 ยามใดนนทิยาสิถูก FC เฮาสิถูกยามใดเนาะนะคะ แม่กงเขียนเลขไว้เลขนี่เป็นเลขสูตรมันเขียนไว้มีเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งกับห้าห้านะคะ เพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเฮ็ดนะคะ คิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนนทิยาตัดให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้านะคะ ส่วนโตแม่กงมักสิบเอ็ดจังบ่ได้กลับนะคะ ได้สลากกินแบ่งจักใบไป
บ่ค่ะบ่ทันได้มีบ่
เพิ่นบ่ทันมาขาย
ยังบ่ทันเห็นเนาะแม่เนาะ
บ่ทันได้เห็นมา
ทางทางบ้านก็ยังจะเห็นมีบ่
ส่วนมากแม่กงอยู่หน้านี่ เขาเจ้ามาส่งกันบ่
แม่นค่ะ
ดีเนาะ
เพิ่นสิมาส่งตลอดเลย
เจ้าประจำเนาะ
บ่มีเงินเพิ่นก็ให้สแกนจ่ายบ่แม่
ให้ได้
โอ้ยทันสมัยเนาะบ่จำเป็นต้องพกเงินสดเลย
อืม บ่ได้พกเลย
เอาแต่โทรศัพท์เนาะ
มีแต่เอาก่อนเลย
อืม
เอาก่อนเทื่อละห้าใบพู้นน่ะลิ
อืมอืม
เพิ่นให้เดะ
ดีค่ะ
เพิ่นให้เลย
คนเราคือค้าขายนำกันนะเพิ่นก็
อืม
คนเสียใจไหม
เชื่อใจนะแม่
หน้าทงบักใหญ่สาซื้ออั่น
น่าตั้งสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่พี่น้องเอ้ยนี่
ซื้อลอตเตอรี่หาใบ
เออ
เพิ่นบ่ให้จ่าย
บ่มีจ่ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะหน้าตั้งหลายเนาะเพิ่นมาเก็บที่หลังก็ได้เนาะ
หน้าตั้งสามสิบกว่าไร่
อืม
คนขายก็ใจดีก็ดอก
ใจดี เพิ่นมีแต่ผู้ใจดีๆ มาเอาลอตเตอรี่มาส่งฮอดนามาเอารางวัลแม่มาเอารางวัล
อืม เคยมีอยู่เด้
ปานใดสิเป็นของจริงจั่ง
เนาะผู้ขาย
แม่ใหญ่หนึ่งอั่น
ว่าปานใดสิของจริงเดะ
ผู้ขายก็อยากให้เขาถือ
แม่ใหญ่หนึ่งเสียหญ้าอยู่ข้างทางก็จะว่าแม่มาเอารางวัลเหลือใบเดียวนี่ เอาถือรางวัลที่หนึ่งเฉย
เออ อืม
อู้มันเป็นเรื่องง่ายๆเด้อคันฮอดว่าง
อืมหมานๆเนาะ
คนดวงคนบุญหล่นทับไปกัน
ฮอดดวงสิได้นะอยู่ไสเขาเจ้าก็เอาตามไปส่งฮอด
ฮอดนา
ถึงที่ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่กงนะคะขอบคุณที่มาแบ่งปันนะคะ
จ้าโชคดีโชคดีค่ะโชคดีโชคดีหมานๆหมานๆ